มาแล้วมาแล้ว
จำได้แค่ว่าเออต้องมันเลยโหลดจากน้ำมาหน่อยนึงอะแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
แม่นบ่
โลตัสอยู่นี่
ที่จอด นี่ เดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวถอยเขานี่ก็ได้
โทรศัพท์เครื่องน้อยอยู่ไส
อยู่นี่อยู่นี่
ทำเวลาซื้อชาเขียวในร้านนั้นร้านอะไรนะชาอะไรมาให้หน่อยนะ
โทรศัพท์น้อยอยู่นี่ เอาชาเขียวใช่ไหม
ชา นี่
เอาหวานหวานน้อยหวานอะไร
อบชา
เอาหวานน้อยหวานปกติ
ปกติเลย เอออยู่ข้างๆร้านชา
เอามันมีหูไปบ่ล่ะลูกแม่นเขานอนอยู่หั่นบ่
น้องพี่จอนบอกเขาอีกละ
เมื่อกี้คนนอน
เอาใส่เอามาพี่
พี่ เออก็ยังว่าคนนอนอยู่หั่นแหม
ตรงไปกับเลี้ยวขวา
หนูก็สิไปนอนน้ำเพื่อนอะไรนี่
ไปติล่ะ
ตรงไปเลี้ยวขวา
พ่อ ก็นอนเขาก็ตื่นเนี่ย
หนูห้องก็ตื่น
ปุ้ยโทรมา เมื่อคนอุทัยมาอยู่อุทัยเพิ่นว่า หลงหม่องโลตัส
พี่จะล็อกรถไป เออพยายามจะลุกไม่อย่างดอก เอาไป ให้ฝ่าว่าบ้านเลยหาศูนย์อาหาร หุ่นตรงค่ะ
ลงเลยค่ะ
วันนี้มีกระจอดได้ก็นี่
ได้เดี๋ยวเขาอันนั้นก่อนนี่เขามาจอดก็ได้
เออกระสุนก็เหลือล่ะ
มันบ่มีเสียงนั่นหรอกบ่มีเสียงเพลงนะ บรรเลงซื่อๆ
เสียงป้าห้อง
โมเม
<laughs> บ่แง่บ่แง่ลิขสิทธิ์ เออ เพราะเขาโฆษณาโลตัส
อุ้ยคนนี้ห่างเร็วคนนี้ห่าง นั่งคนว่าคนนี้ห่าง
โอ้ย ฮะ
แต่ละ
ติ๊ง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  ติ๊ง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  <sighs> เย่ง แมนเลี้ยวขวาหรอ ขวา
แต่ค่ะ ไปธุระก่อนอยู่ก่อน
ซื้อคูปองก่อนซื้อคูปองก่อน
ใส่
บ่
ได้แล้วของแหละ
ผู้ปัง ลูก ตรงนี้ บัตรเงินสดนั่น
ไปนะไปนะ
ลิขสิทธิ์หยัง ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อีหยังเดี๋ยวนี้ ลิขสิทธิ์บัตรคูปอง
เอาอย่างเนี่ยเอานี่ก็ได้
แลกก่อนเดี๋ยวยังมาแลกก่อน1,000ก็ได้
300หรือ2
แลกคูปองพี่น้องมื้อนี้กินอาหารโลตัสได้มื้อนี้ ไม่ใช่นุ่นไม่ใช่นุ่นอ้อมหยังบ่
เอาบัตรมา 300เพื่อกันทอน 700
ทอน ทอน7ทอน600เจอคนสวย แสดงว่ายังบ่เบื่อ มาเบิ่งว่าอีหลาที่เหลือกินหยังครับพี่น้อง กินอะไร
เนี่ย
มีราดหน้า
ที่ลาแม่พูดมันงอน
ราดหน้าเลยก๋วยเตี๋ยวก็มี
เงินบอก
เนี่ย
พูดเป็นตะแซ่บแต่ลาดหน้าไปยัง
ราดหน้าโลตัสอร่อยนะ
แซ่บไปแล้วก็
มีทั้งหมี่กรอบเส้นเล็กอะไรเยอะแยะ นี่ไง60 บาท50 บาทแล้วแต่ทะเล60
สุกี้ตินะ ไม่เอาลาดหน้า
ได้อะไรอ่ะ
มีหมูทะเล
เส้นใหญ่บอก
แล้วก็ราดหน้า เอามาดิแม่
เอ้าฝรั่ง
กินแล้วแน่นแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมว่าราดหน้าบ่ ราดหน้า
เรียบร้อยลูก
ว่าของน้ำด้วยนี่
แม่แพ้ของกันเนี่ยบาทหนึ่ง
นี่บาทเดียวไม่คิดว่าแม่จะพกไหมล่ะคะกระเป๋าไม่ได้พกอะค่ะหยอด
เสร็จแล้วตรง
เออ
พ่อมีว่าบาทหนึ่ง
เดี๋ยวมาถามหาเงินบาทอะไร
โอ้ย เป็นอย่างทุกคนก็มีเงินหลาย
อันนี้เส้นอะไรครับ
แม่เห็นแล้ว
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ของใคร
ว่าหนูจะขอผู้ใด จะขอยืมครูไก่กันไป
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ของใคร
ขอยืมครูไก่นะของหนูค่ะใส่ได้หรอบอกใส่หรอบอก
เอามาบาทมาหลวดที่ล่ะ
เอาไป
เป็นได้กินพี่น้องล่ะ
เอาบัตรมาจ่ายให้แม่เนี่ย
เดี๋ยวลวดทีเดียวก็ได้
สองถ้วย ได้หน้ากับซุกี้ กินข้าวกันแล้วไป กินแล้ว
เอาอ้ายบาทเดียวเม
กินแล้วนี่แล้ว ค่ะ
มาเจอเน่เน่ บนโลตัส โอ้ที่พี่ยัง
นี่คือของหนูใช่ไหม
ที่สร้างน้ำหนัก สร้างน้ำหนัก
ลบไม่เท่านั้น ลง
42.4 42.4เอามันบ่ทอนบ่ลูก
ไม่พ่อ
ห่วย กินเหรียญหาเข้าไปซื้อไหมเอ้า ทอนสิ <laughs> มันไม่ทอนนะ บ่ทอน เหลือ4 บาทบ่ทอนเลย
ไม่มีใครแล้ว
เวลากินสุกี้ครับ
เอามาอันนี้ให้แม่เนี่ยมาปิดคลิปให้แม่ก่อน
มีการฝากไว้เท่านี้ค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ไป
ปรุงแล้วบ่เนี่ยปรุงแล้วบ่เนี่ย
ไม่ปรุงพ่อ
ไม่ได้ อ๋อ พ่อกินหรอไป
นะ ลูก ไม่ปรุง ยืมบัตรได้เด้อ จัก50 บาท เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ กีฬาวันนี้กินอาหารที่โลตัสฮะเบิดแล้วบ่
ใช่ของเขา150ปันละ150 อยู่ไหนอะ
อันนี้ครับ
พ่อเจียว100พ่อเจียว50 บาทแล้วเนาะ ก็เหลืออยู่105 บาท
เออเดี๋ยวไปซื้อน้ำน้ำ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
พอละเนาะพวกเขา จานละ50มาตั้งหลายนึงเหรอ